ปาฏิเทสนียกัณฑ์เป็นหมวดว่าด้วยอาบัติปาฏิเทสนียะ คืออาบัติที่พึงแสดงคืน มีทั้งหมดสี่สิกขาบท ดังนี้ สิกขาบทที่หนึ่ง ห้ามรับของเคี้ยวของฉันจากมือของนางภิกษุณีมาฉัน ที่มาเกิดจากภิกษุรูปหนึ่ง รับอาหารบิณฑบาตจากนางภิกษุณีจนหมด ติดต่อกันถึงสี่วัน ทำให้นางภิกษุณีอดอาหารจนเป็นลม ข้อบัญญัติ ห้ามภิกษุรับของเคี้ยวของฉันจากมือนางภิกษุณีโดยตรง หากรับมาฉันจะต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ สิกขาบทที่สอง ให้ไล่นางภิกษุณีที่มายุ่งให้เขาถวายอาหาร ที่มาเมื่อภิกษุได้รับนิมนต์ไปฉันอาหาร มีนางภิกษุณีซึ่งคุ้นเคยกันมายืนสั่งหรือชี้แนะให้เจ้าภาพถวายอาหารแก่ภิกษุรูปนั้นรูปนี้ ทำให้ภิกษุรูปอื่นฉันได้ไม่สะดวกใจ ข้อบัญญัติ หากเกิดกรณีเช่นนี้ ภิกษุทั้งหลายต้องบอกให้นางภิกษุณีนั้นออกไปก่อนจนกว่าจะฉันเสร็จ หากภิกษุรูปใดไม่ไล่จะต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ สิกขาบทที่สาม ห้ามรับอาหารในสกุลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะ ที่มา มีครอบครัวผู้มีศรัทธาสูงแต่เสื่อมทรัพย์ ได้ถวายอาหารแก่ภิกษุทั้งหมด จนตนเองต้องอดอยาก ทำให้ถูกคนติเตียนว่า ภิกษุรับของโดยไม่รู้จักประมาณ ข้อบัญญัติ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้สงฆ์ประกาศสกุลเช่นนี้ เป็นสกุลของพระเสขะ และห้ามภิกษุเข้าไปรับอาหารด้วยมือตนเองในสกุลนั้น หากล่วงละเมิดจะต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ ยกเว้นกรณีที่ป่วย หรือได้รับนิมนต์ไว้ล่วงหน้า สิกขาบทที่สี่ ห้ามรับอาหารที่เขาไม่ได้จัดไว้ก่อนเมื่ออยู่ป่า ที่มามีเจ้าศากยะที่เป็นหญิงนำอาหารไปเพื่อรับประทานในเสนาสนะป่า แล้วถูกโจรปล้นและข่มขืน จึงตำหนิภิกษุว่าไม่แจ้งเตือนภัย ข้อบัญญัติ ห้ามภิกษุที่อยู่ในเสนาสนะป่าที่เปลี่ยวและน่ากลัว รับของฉันที่ฆราวาสไม่ได้จัดเตรียมถวายไว้ล่วงหน้ามาฉันภายในวัด หากทำเช่นนั้น จะต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ ยกเว้นภิกษุที่อาพาธหรือป่วย